สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนพฤษเอ่อในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมของทุกปี คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งชาวลัคนาราศีพฤษภกับชาวราศีพฤษภในส่วนของลัคนาก็ต้องใช้โปรแกรมโหราศาสตร์ไทยในการเอ่อดูดวง วันนี้เราก็จะมาดูกันโดยการใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ทาโร่นะคะ ดวงดีมากเลย เพราะว่าใบแรกมาเนี่ย Wheel of Fortune ใบที่สองเนี่ย เอ่อ ตีศักติ ลักษมีอุมาสุรสวดี กงล้อมหาสมบัติ พลังของวิญญาณที่เข้มแข็ง มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะ ในตำแหน่งบุตรบริวารได้ไพ่ ผู้หญิงท้อง เออลูก ลูกคือ ลูกคือโลก ทั้งใบ ลูกคือโลกทั้งใบของ พ่อแม่ ในตำแหน่งอริได้เดอะมูนแล้วก็มี มีไพ่เดวิลขึ้นด้วย ตามตำราของเอ๋เนี่ย ถ้าไพ่มันขึ้นแนวเนี้ย ต้องระวังเกี่ยวกับโดนทำเสน่ห์ได้นะ เพราะว่าเดวิลขึ้นพร้อมเดอะมูนเนี่ย ต้องตีไปเกี่ยวกับเรื่องถูกข่มขืน ถูกทำเสน่ห์ ให้ระวังถูกผู้ชายทำเสน่ห์ ให้ระวังการตั้งครรภ์ การตั้งครรภ์ให้ระวังโดนทำเสน่ห์ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องถูกนินทาว่าร้าย ในเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ ศัตรูของท่านคือ The Moon The Moon ก็คือ ข่าวลือ ถูกหมิ่นประมาท ถูกนินทาว่าร้าย แต่ใบแรกของคุณเนี่ยมันเป็น Wheel of Fortune อะ Wheel of Fortune ขึ้นพร้อมกับสามถ้วย ด้วยพลัง ด้วยพลังของเทพเจ้า ด้วยพลังของเทวดาประจำตัว ด้วยพลังของพระแม่ คุณมีดวง ถูกหวย มีดวงได้เงินก้อนโต จะสามารถหาเงินก้อนโตได้ ด้วยจิตวิญญาณที่เข้มแข็งเนี่ยนะ คุณน่ะจะสามารถร่ำรวยและ ลอยตัวเหนือปัญหาต่างๆนานาได้ ปัญหาต่างๆนานาที่มีมานี้ คุณจะลอยตัว อันนี้เป็นผู้หญิงฝึกกสิณไฟจุดเทียน แล้วก็เลี้ยงแมวดำน่ารักน่ารัก คุณน่ะสามารถลอยตัวเหนือปัญหาต่างๆนานาได้โดยที่คุณน่ะ ก็ยังสามารถหาเงินได้เรื่อยๆ คุณสามารถหาเงินได้เรื่อยๆ ไม่ได้เดือดร้อน ฉันไม่เดือดร้อน มีดวงเกี่ยวกับ ได้มรดกถูกหวย ได้เงินก้อนโต มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ คุณไม่ค่อยไว้ใจใครนะ หวาดระแวง มีดวงที่จะได้เงินจากต่างประเทศ จะได้เงินจากลูกค้าในต่างประเทศ มีคนคิดร้าย มีคนจ้องหาเรื่อง ถูกนินทาว่าร้าย ก็ให้ระวังเกี่ยวกับถูกของได้เหมือนกัน คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ไพ่ใบนี้ให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย จากไพ่ใบนี้คุณเป็นคนเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเร้นลับนะ ตัวคุณน่ะเป็นคนเชื่อเรื่องเร้นลับ ค่อนข้างชอบ ชอบเลยแหละ <laughs> เป็นคนชอบเกี่ยวกับเรื่องเร้นลับ ในเดือนหน้าเนี่ยนะ คนที่คิดร้ายคุณน่ะ คนที่คิดร้ายคุณน่ะ เป็น เป็นผู้ชายนะ คุณจะมีปัญหากับผู้ชาย คนที่คิดร้ายคุณเนี่ย เป็นผู้ชาย อันนี้ไพ่เดวิลนะ ปีศาจร้ายอ่ะ ก็จะเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำได้ คุณอาจจะมีสติปัญญาทางธรรมอ่ะ ฝึกกสิณไฟอ่ะได้ จะมีสติปัญญาที่จะสามารถ คุณจะมีสติปัญญาบางอย่างที่มัน เอ่อ แจ่มชัด แจ่มชัดขึ้น และสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆนานาได้ด้วยสติปัญญาของคุณ Planning นี่คือรูปแผนที่ Planning and Action นะคะ การวางแผนและการกระทำ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้คือคุณจะมีการวางแผน คุณจะมีการวางแผนอะ วางแผนว่าเฮ้ยจะทำอะไร เราแบบมองว่าคุณเป็นคนฉลาดนะ ที่คุณน่ะ จะทำอะไรคุณวางแผนก่อนอะ เออ จะทำอะไรอะ ไม่วางแผนน่ะ มันก็เสียเวลาเปล่า แต่ถ้าก่อนจะทำอะไรถ้าคุณวางแผนน่ะ มันก็จะเป็นการระมัดระวังรอบคอบ มันก็จะทำให้งานใหญ่เนี่ยสามารถสำเร็จได้โดยง่ายด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบ ชอบยึดติดกับอดีตอะ ชอบยึดติดกับอดีต มีดวงเนี่ย อันนี้คือถ้วยรางวัลนะคะ Milestone นะคะ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนพฤษภาคม มีเกณฑ์จะได้รางวัลค่ะ อาจจะเป็นรางวัลอะไรก็ได้ รางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลยูทูบเบอร์ <laughs> รางวัลจาก YouTube รางวัล เอ่อ ผลงาน ได้รับเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณพนักงานดีเด่นก็ได้ค่ะ คิดมากเรื่องเงินนะ คิดมากเรื่องความรัก คิดมากเรื่องเงิน คิดมากเรื่องธุรกิจ คิดมากเรื่องงานเนี่ยแหละ ได้ไพ่ราชินีนะคะ กับพระราชวัง ถ้ามีการตั้งครรภ์คุณจะได้ลูกสาวสวยน่ารัก ถ้ามีการตั้งครรภ์เนี่ยในช่วงพฤษภาเนี่ยก็เด็กที่มาเกิด เด็กที่จะมาเกิดในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยจะเป็นเด็กผู้หญิงนะ แล้วก็เออพอพอเด็กคนนี้มาเกิดเนี่ยจะทำให้คุณน่ะค้าขายร่ำรวยธุรกิจการงานก้าวหน้านะคะ ลองดูอีกใบหนึ่งนะ ในเดือนพฤษภาเนี่ยมีเกณฑ์ได้ได้ไปงานเลี้ยงนะคะ งานแต่งงาน งานบวช งานเลี้ยง งานนัดเจอเพื่อนเก่า จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าได้ไปงานเลี้ยง งานเลี้ยงศิษย์เก่า จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าและได้ไปงานเลี้ยงค่ะ อาจจะเป็นงานเลี้ยงศิษย์เก่าหรืออะไรก็ได้ ทีนี้เรามาดูกันต่อด้วยไพ่โหราศาสตร์นะคะ ไพ่โหราศาสตร์ไพ่ดีค่ะ มีความสุข มีชื่อเสียง มีตังค์ ทำงานหนักค่ะ ใบนี้ให้ระวังเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกนะ แล้วก็การเรียนประสบความสำเร็จ มีคนแก่กว่ามารักมาชอบ จะได้เจอเนื้อคู่ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย หากคุณยังโสดอยู่คุณมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่นะคะ เปรียบกับอาทิตย์คู่จันทร์ฉายค่ะ ก็คือมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ ให้ระวังนะคะ เฒ่าหัวงู ระวังเฒ่าหัวงู ระวังคนแก่กว่ามาจีบ เป็นช่วงที่คนที่แต่งงานแล้ว หรือคนที่มีแฟนแล้วเนี่ย จะเป็นช่วงที่หึงหวงเพศตรงข้าม มีความรู้สึก มีความรู้สึกหึงหวงเพศตรงข้ามอย่างรุนแรง แล้วก็อาจจะบานปลาย บานปลายแบบประมาณว่าหึงหวงรุนแรงจนถึงขั้น เอ่อ ทำร้าย ทำร้ายเพศตรงข้าม เอนทรานซ์ติด สอบติด สอบชิงทุนติด สอบชิงทุนไปเรียนต่อเมืองนอกติด ให้ระวังปัญหาทางด้านเอกสาร ปัญหาทางด้านเอกสารหรือเกี่ยวกับเรื่องคดีความได้ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับทางกฎหมายเข้ามา จะมีปัญหาทางด้านกฎหมายเข้ามาค่ะ อาจจะโดนใบทวงหนี้บัตรเครดิตก็ได้ ให้ระวังเป็นโรคกระดูก ปวดหัวเข่า ปวดเอว ปวดหลัง ปวดขา เป็นช่วงที่ทำงานหนักแต่ว่าได้เงินดี ไพ่ใบนี้จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีตรงที่ว่าจะมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตา เพราะเป็นไพ่คู่มิตรใหญ่ การเงินก็ดีค่ะ เป็นไพ่ที่ได้คุณจากดาวพฤหัส กับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่ จะส่งผลให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงในสายงานจะมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานแล้วก็ได้เงินด้วย แล้วก็ ไพ่ใบนี้นะคะ อาทิตย์พฤหัส ศุกร์เนี่ยก็คือว่ามีชื่อเสียงในสายงานอาทิตย์พฤหัสเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงในสายงานจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ห้าหกเนี่ยมีดวงแต่งงานมีดวงได้คู่จะโชคดีในเรื่องความรักจะได้เจอคนที่ถูกใจจะเจอคนหน้าตาหล่อถูกใจมีดวงที่จะได้คู่ที่หน้าตาหล่อหน้าตาสวยเป็นช่วงที่จะสมหวังในความรักและที่สำคัญการเงินเนี่ยดีมากจะมีความมั่นคงในเรื่องการเงินเป็นความรักที่อบอุ่นแบบผู้ใหญ่ จะเป็นความรักที่ เออ เป็นความรักที่ไม่เล่าร้อนแบบวัยรุ่นนะเป็นความรักที่อบอุ่นเป็นความรักที่อบอุ่นแบบผู้ใหญ่มีความสุขร่วมกันแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ หมิ่นประมาทค่ะแชทเทอริง ชาวราศีเมษนะคะ หรือชาวลัคนาเมษเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี้ยคุณน่ะจะตกเป็นขี้ปากชาวบ้านนะคะจะถูกนินทาว่าร้ายจนเลื่องลือค่ะ จะถูกนินทาว่าร้ายจนเลื่องลือระบือไกลนะคะ จะมีความสุขกับการ เนี่ย อันนี้เป็นรูป ผัวเมียนะคะไปเที่ยวงานคานิวาล ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยคุณจะมีความสุขกับการได้อยู่กับคนรักค่ะได้ไปดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวไปเดินห้างไปเดินเที่ยวงานเทศกาลอะไรแบบนี้ จะได้รับจดหมายรักจากเพศตรงข้ามค่ะจะได้รับจดหมายรักจากเพศตรงข้าม Trap นี่เป็นรูป trap trap แปลว่ากับดัก trap เนี่ยแปลว่ากับดัก ถูกวาดให้เป็นรูปผู้ชายกำลังวางกับดักล่อให้นกพิราบเนี่ยมาติดกับดัก แล้วก็จะจับนกพิราบไปทำ พิราบทอดกรอบพิราบน้ำแดง ต้องระวัง คุณจะต้องระวังนักพูดปด ระวังคนที่โกหกเก่ง ระวังจะถูกตกเป็นเหยื่อ ระวังที่จะ ถูกคนมากลั่นแกล้ง ระวังที่จะถูกหลอก นี่คือไพ่ แทรป แทรปแปลว่ากับดัก การวางกลอุบายหลอกล่อ ให้ระวังตกเป็นเหยื่อ ให้ระวังถูกหลอก ให้ระวังมีคนวางแผนจะจับคุณ ให้ระวังถูกทำเสน่ห์ มีคนวางแผนจะจับคุณ มีคนวางแผนจะกลั่นแกล้งคุณ มีคนวางแผนจะเนี่ยจัดการคุณ เพราะนกพิราบเนี่ยมันถูกล่อให้มาติดกับเพื่อที่จะได้จับมันไปทำอาหาร นั่นก็คือว่ามีคนน่ะคิดไม่ดีกับคุณ มีคนวางแผนที่จะเล่นงานคุณค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ได้ไพ่ อันนี้เป็นรูปหมอดูผู้ชาย เป็น จิตแพทย์ร่างทรงได้ อันนี้นะคะ The Consultant ไพ่ The Consultant เนี่ย ในชุดนี้มีอยู่สองใบ The Consultant ชายกับ The Consultant หญิง ก็หมายถึงว่าคุณอะในเดือนในเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะต้องไปเสียเงิน มีดวงที่คุณจะต้องไปเสียเงินให้กับ หมอดูผู้ชาย ในบางท่านเนี่ยอาจจะต้องไปหาจิตแพทย์ที่เป็นผู้ชาย ไปหาร่างทรงที่เป็นผู้ชายค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ศัตรูจะมาง้อขอคืนดีด้วย นี่คือไพ่การคืนดี ศัตรูจะมาง้อขอเป็นมิตร ศัตรูจะมาง้อขอคืนดีด้วย ให้ระวัง ให้ระวังจะถูกมันหลอกอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นไพ่เนี่ยมีคนคิดร้ายค่ะ จะถูกนินทาว่าร้าย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เหมือนกับว่ามีคนคิดถึงคุณในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ มีคนคิดถึงคุณในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ คนคนนั้นเป็นผู้ชายค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ คุณจะได้รับความรักค่ะ ไพ่ tenderness หมายถึงการให้ความรัก คุณจะได้รับความรักจากแม่ คุณจะได้รับความรักจาก แฟน ได้รับความรักจากภรรยา ได้รับความรักจาก เอ่อ ได้รับ คุณจะได้รับความรักจากครอบครัวค่ะ มาดูกันใบสุดท้ายนะคะ ผัวเมียทะเลาะกันเรื่องเงิน คุณจะทะเลาะกับคนรักในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ ทะเลาะกันเรื่องเงินค่ะ มีดวงที่คุณกับคนรักเนี่ยจะทะเลาะกันเพราะเรื่องผลประโยชน์ ทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินเนี่ยแหละ ทีนี้เรามาดูเซียมซีกระดาษกันนะคะ ได้ไพ่โชคดีนะ อันนี้ก็โชคดี เออ อันนี้โชคร้าย โชคดี โชคร้าย ได้ไพ่โชคดี ได้ไพ่โชคดีถึง สี่ใบ ได้ไพ่โชคร้ายสองใบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย เหมือนกับว่า เอ่อ ดวง ดวงยังตกอยู่นะ ให้ระวังอ่ะ จะโดนหลอกเงิน ถ้าท่านเป็นผู้หญิงอ่ะ ท่านเป็นคนที่มีทั้งความสวยงามและสติปัญญา สติปัญญาของคุณเนี่ยสามารถทำให้คุณเนี่ยรวยได้ หากคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณต้องระวังจะโดนหลอกจากเพศตรงข้าม ในเดือนพฤษภาคมเนี้ยคุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงานสูงมาก สถานะทางสังคมจะมั่นคง ทรัพย์สมบัติขนาดใหญ่ การได้ซื้อบ้าน ได้ซื้อรถ ในบางคนเนี่ยจะได้รับการยกย่องว่าเป็นไฮโซ สถานะทางสังคมของคุณเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับสำหรับชาวราศีเมษกับลัคนาเมษเนี่ยเหมือนกับว่าสถานะในสังคมของคุณน่ะในเดือนพฤษภาเนี่ยสถานะในสังคมของคุณเนี่ยมันจะได้การมันจะได้รับการยอมรับว่าเออคนเนี้ยรวยนะเจ๋งนะ คุณเป็นคนที่มีความสวยงามค่ะ การแต่งหน้าจะทำให้คุณสวยขึ้น ระวังถูกคนใกล้ชิดหลอก ควรจะคุณน่ะมีดวงจะถูกคนใกล้ชิดหลอกนะ เพราะมันได้ไพ่แทร็ป เพราะฉะนั้นเนี่ยในการจะทำธุรกิจในการจะเซ็นสัญญาในการจะทำอะไรเนี่ยอย่าหูเบา คุณเคยดูข่าวไหมคดีข้าวกล่องอะไรเนี่ยมาหลอกให้ทำข้าวกล่องแล้วก็หลอกเงินน่ะ คุณระวังนะ คุณมีดวงที่จะถูกคนใกล้ชิดปอกลอก มีดวงจะถูกคนใกล้ชิดหลอกเงินปอกลอกค่ะ คุณเป็นคนที่สวยและมีเสน่ห์หากคุณทำงานพวกขายเสื้อผ้าขายเครื่องสำอาง งานด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์จะสำเร็จ ความรักเนี่ย ความรักนะคะ ดูดีแต่ไม่มั่นคง หากคุณยังโสดอยู่นะ คุณมีโอกาสจะเจอผู้ชายถ่อมตัวและสุภาพ หากคุณยังโสดอยู่เนี่ย คุณจะเจอผู้หญิงเรียบร้อย สุภาพอ่อนโยน เป็นคนที่คุณเหมาะจะคบหาเป็นแฟนด้วย ในเดือน พฤษภาคนนี้คุณจะในเดือนพฤษภาคมนี้คุณอ่ะจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องเร้นลับนะ คุณจะสนใจเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อแปลกๆ สนใจเรื่องเร้นลับ เรื่องผี เรื่องไสยศาสตร์ เรื่องมนุษย์ต่างดาว เรื่องเอเลี่ยน คุณจะมีความสนใจในเอ่อเรื่องเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณ สนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีน อารยธรรมอียิปต์โบราณ อารยธรรมจีนโบราณ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำไนล์ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำเอ่อไทกริสยูเฟรติส หากคุณไม่ก้าวร้าวและใช้วิธีการเจรจาที่นุ่มนวลอ่อนโยน คุณจะมีชัยชนะในการเจรจาต่อรอง ในด้านความรักเนี่ยจะมีคนมารักมาชอบคุณค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานอย่างมาก ในเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว จะมีความรักรันจวนใจ มีดวงตั้งครรภ์ มีดวงเสียตัว จะมีเพศตรงข้ามให้ความสนใจท่านมาก ความมีเสน่ห์ของท่านเนี่ยจะทำให้คนมารักมาชอบเยอะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีเงินทองและร่ำรวยก็ทำให้มีมิตรมากมาย คุณจะประสบความสำเร็จในด้านการทำงาน การหาเงิน คุณจะมีเสน่ห์มากในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย คุณจะมีเสน่ห์ในตัวมาก จะมีเพศตรงข้ามมารักมาชอบเยอะ คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ ชัยชนะเนี่ยรออยู่ในอนาคต ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีอุปสรรคในการทำงาน มีเรื่องมาทำให้ปวดหัว มีเรื่องมาทำให้เครียด แต่ปลายเดือนเนี่ยหมู่คณะของคุณน่ะจะถูกขยายให้ใหญ่ขึ้น คุณจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีคนมาตามจีบคุณ จะมีผู้หญิงน่ารักมาชอบคุณ จะมีผู้ชายซื่อๆมารักคุณ จะมีคนดีๆมารักมาชอบคุณ จะมีการเดินทางที่จะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้น เป็นการเดินทางที่สุขสบาย อาหารดี ดนตรีไพเราะ แถมกินเหล้าด้วย แต่ให้ระวังโควิดด้วยนะคะ คนที่รอคอยเนี่ยจะไม่มา แต่ว่าจะมีคนใหม่มารัก อีกฝ่ายเนี่ยเป็นคนดีจะรักคุณอย่างซื่อสัตย์ คุณมีดวงที่จะได้แต่งงาน มีดวงที่จะได้จดทะเบียนสมรสเฉยๆ มีดวงที่จะได้ตกลงปรงใจอยู่กินกันเฉยๆ โดยไม่ได้แต่งงาน หรืออาจจะตกลงปรงใจ เอ่อ อยู่กินกันเฉยๆ โดยไม่จดทะเบียนก็ได้ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามา มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ มีความสุขค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็ให้แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งที่อยู่ไว้ข้างใต้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ